คุณดี้ชนานานะคะคุณผู้ชมที่ได้ออกมาอัปเดตอาการป่วยงูสวัดพร้อมกับฝากเตือนถึงคนรุ่นใหญ่ว่าต้องระมัดระวังกันด้วยค่ะ ทำเอาแฟนๆเป็นห่วงนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจกันอย่างต่อเนื่องเลยหลังนักแสดงรุ่นใหญ่วัย ห้าสิบเจ็ด ปีคุณดี้ชนานา นุตาคมได้โพสต์ภาพที่ตัวเองมีแผลพุพองหลายจุดตามตัวค่ะเนื่องจากป่วยเป็นโรคงูสวัดล่าสุดนะคะคุณดี้ชนานาที่รักษาตัวอยู่บ้านจนครบสัปดาห์ก็ได้ออกมาอัปเดตอาการป่วยรวมไปถึงบอกวิธีรักษาโรคงูสวัดแบบละเอียดยิบค่ะว่าหนึ่งวีคกับงูสวัดคนเคยเป็นอีสุกอีใสหรือว่าเป็นงูสวัดแล้วก็สามารถเป็นได้นะคะเพราะว่าเชื้อยังซ่อนที่ปลายประสาทถ้าหากพักผ่อนไม่เพียงพอร่างกายอ่อนแอเครียดก็จะทำให้ไวรัสเนี่ยสามารถโจมตีได้อีกค่ะอีกทั้งได้เตือนรุ่นใหญ่ด้วยว่าให้ควรระวังนะคะแล้วก็ควรจะไปฉีดวัคซีนป้องกันงูสวัดหนึ่งเข็มเพราะว่าถ้าเป็นคนที่มีอายุมากไม่แข็งแรงมีโรคประจำตัวรักษาไม่ทันเนี่ยอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยละค่ะ ส่วนสาเหตุที่เธอเป็นงูสวัดนั้นนะคะเพราะว่าไปบริจาคโลหิตแล้วก็หักโหมทำงานต่อเลยร่างกายก็ยังไม่ซ่อมแซมเลือดใหม่นะคะบวกกับหลังหมดประจำเดือนก็กลายเป็นคนแพ้เหงื่อค่ะโดยตอนแรกที่ผื่นขึ้นก็ไม่ได้ตื่นตัวซ้ำยังกินอาหารทะเลแล้วก็มีการดื่มไวน์นิดหน่อยสองวันติดกันจากนั้นค่ะก็เริ่มมีอาการเพลียปวดหัวเหมือนมีคนมาดึงผมนะคะก็รู้สึกเจ็บหัวแล้วก็ปวดกล้ามเนื้อแล้วก็มีแผลที่เริ่มพุพองมากขึ้นนะคะก็ผุดลามไปถึงใบหน้าค่ะถึงต้องไปหาหมอ โดยนักแสดงรุ่นใหญ่นะคะก็เผยอีกว่าตัวเองโชคดีที่รักษาสุขภาพให้แข็งแรงค่ะแล้วก็อยู่ในความดูแลของแพทย์มีการเจาะแผลพองแล้วก็ฉีดยากินยานะคะทำแผลสามวันติดโรคก็เลยไม่กระจายค่ะอาการแผลพองตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้ววันนี้ก็เหลือแต่แผลที่รอตกสะเก็ดนะคะซึ่งก็เป็นแผลที่ห้ามแกะเกาเพราะว่าผิวจะเสียก็ต้องล้างน้ำเกลือทาครีมต้องทานอาหารบำรุงให้เลือดแล้วตอนนี้ก็เริ่มออกกำลังกายเบาๆได้แล้วด้วยค่ะ ส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะขอให้หายเร็วๆค่ะ